ณะสรณะแปลว่าเรามีที่พึ่ง ตอนนี้เราพึ่งอะไรอยู่ อันดับแรกเอาคำว่าสรณะก่อน พวกเราตอนนี้เราพึ่งอะไรอยู่ สรณะของเราคืออะไรตอนนี้ คำถามง่ายๆเลยนะ ตอนนี้สรณะของพวกเราคืออะไร พวกเรามีร่างกายนี้เป็นสรณะใช่ไหม ถูกไหม ทุกวันนี้ตั้งแต่ตื่นยันหลับเราวุ่นวายกับร่างกายนี้เหลือเกิน แสดงให้เห็นว่าพวกเรามีร่างกายนี้เป็นสรณะ ใช่หรือไม่ นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว นี่คือมิจฉาทิฏฐิ อ่ะ ทีนี้ น้อมลงสู่จิตนะ ใครฟังตรงนี้เข้าใจปิ้งน้ำตาไหล ดีใจด้วยนะ ตอนนี้พวกเรามีร่างกายนี้เป็นสรณะ ใช่หรือไม่ ให้จิตเราตอบ นั่นหมายความว่าพวกเรายึดมันเรียบร้อย และพวกเราเชื่อว่าเราคือไอ้ก้อนนี้เรียบร้อย ใช่หรือไม่ ถามหัวใจตัวเอง ใช่ไหม แสดงว่า เรายังจับหลักอะไรไม่ได้เลย มืดบอด ชัดไหม ใครฟังตรงนี้น้ำตาไหลโพล่งขึ้นมา ดีใจด้วยนะ สาธุเลย ใครฟังตรงนี้ยังมีแต่จำมีแต่คิดอยู่ แสดงว่ามืดบอดมากนะ เอาชัดๆ เรามีร่างกายนี้เป็นสรณะอยู่ตอนนี้ ยึดมันชิบหายเลยตอนเนี้ย หลงมันยึดมันวุ่นวายกับไอ้ก้อนร่างกายนี้มากๆเลยตอนเนี้ย แม้แต่มันเป็นอะไรนิดหนึ่งเราก็ดิ้นข้างในเราดิ้นมากเลย แสดงให้เห็นว่าเรามีร่างกายนี้เป็นสรณะแล้วตอนนี้ ใช่ไหม ใครยังยึดร่างกายเป็นสรณะอยู่ มืดบอดมากเลยนะ จำไว้นะ นี่ คำถามต่อไป ใครยึดเสียงนี้เป็นสรณะบ้าง เนี่ยเสียงที่พูดอยู่เนี่ย ที่พวกเราชอบพูดในใจมีเสียงคิดคิดคิดชอบคิดในใจ ใครที่ชอบคิดอยู่ในใจนั่นหมายความว่ากำลังมีเสียงมีความคิดนี้เป็นสรณะ โอ้ย เวียนว่ายในวัฏฏะต่อไป ยังจับอะไรไม่ได้เลย แต่ใครฟังตรงนี้โพล่งน้ำตาไหล ดีใจด้วยนะ ใครยึดความคิดในใจหรือเสียงในใจเป็นสรณะ มโนภาพในใจเป็นสรณะ หรือยึดอารมณ์สุขเป็นสรณะ ยึดอารมณ์ทุกข์เป็นสรณะ ยึดอารมณ์สงบเป็นสรณะ โอ้ยังมืดบอดมาก เรายังยึดนามธาตุนี้เป็นสรณะอยู่เลย ใครที่ยังยึดความทรงจำว่าเราเคยปฏิบัติมา โอ้ยตอนนั้นเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ใครยังยึดความทรงจำต่างๆที่เราเคยจำมา เป็นสรณะอยู่ มืดบอดมากเลย ใคร มีอาการรู้เป็นสรณะบ้าง ใครยังเห็นว่าที่รู้อยู่เนี่ยเรารู้ เนี่ยเรากำลังได้ยินเสียงอยู่เนี่ยเรากำลังได้กลิ่นเรากำลังมองเห็นเรากำลังรับรู้รสชาติเรากำลังรู้สึกอยู่ ถ้าเรายังมีอาการรู้นี้เป็นสรณะ เราก็ยังมืดบอดมาก ใครฟังตรงนี้เข้าใจน้ำตาไหลโพล่งตอนนี้สาธุนะ ส่วนใครที่ฟังแล้วยังไม่รู้เรื่องยังงงมึนตึ๊บอยู่ มืดบอดมากอย่างที่บอกฟังมากๆฟังเทปอาจารย์มากๆเข้ามาฟังอย่าให้ขาดนะ พระอาจารย์มาเพื่อมาชี้แบบละเอียดพวกเราต้องจบ ตอนนี้ ต้องจบตอนนี้ รับได้ไหมนี่จะจบตอนเนี้ย <laughs> ธรรมะเป็นเรื่องตอนนี้ไม่ใช่เรื่องพรุ่งนี้นะตอนนี้ <laughs> เข้าใจนะ ใครที่เห็น นามธาตุนี้อาการเนี้ยเนี่ยที่กล่าวมาเนี่ยเสียงเนี่ย ใครยึดในเสียงนี้ ยึดในธรรมะนี้เป็นสรณะ เชื่อว่ามันมีตัวมีตนอยู่ยังมืดบอดอยู่นะ เข้าใจนะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสภาวะ ที่มีไว้ใช้เพื่อชี้บอกพวกเราว่า มันไม่มีตัวตนอยู่จริง เข้าใจนะ มันยึดอะไรไม่ได้อย่าเอาสิ่งเหล่านี้เป็นสรณะอย่าเอารูปอย่าเอานามนี้เป็นสรณะเด็ดขาด เมื่อพวกเราเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่สรณะของพวกเรา เรามีความไม่ยึดถือสิ่งเหล่านี้เป็นสรณะ เรามีความเห็นแจ้งว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรา มันเป็นเพียง สภาวะ ทุกข์เป็นเพียงสภาวะปรุงแต่งเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเป็นของสักแต่ว่า นี่คือการมีอนัตตาเป็นสรณะ สาธุเลยยังไงก็ไม่เกิด นี่คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานด้วยเป็นมหาสติปัฏฐานสูตรใครที่ จับหลักนี้ได้ พิจารณาหลักนี้น้อมเข้าใจตอนนี้ จะได้มรรคผลนิพพานในชาตินี้1,000,000%ตอนนี้ด้วยไม่ใช่ชาตินี้ตอนนี้แหละ เข้าใจนะใครแจ้งแล้วบ้างตอนนี้ใครแจ้งแล้ว สาธุนะนี่ชัดแล้วนะนี่ ชี้ชัดนะ นี่คือสรณะ สำหรับผู้ที่เริ่ม ทำความเข้าใจเพื่อจะรู้แจ้งแล้วก็จบตอนนี้ นะ ทีนี้คำว่ามีนิพพานเป็นวิหารธรรมคืออะไร มัน เป็นความรู้ของผู้ที่แจ้งแล้ว ผู้ที่แจ้งแล้วทั้งหลายเนี่ย ท่านอยู่กับความไม่ได้เป็นอะไรเลย และท่านก็คือความไม่ได้เป็นอะไรเลย ท่านเป็น ความเป็นตถตาอยู่อย่างนั้น ผู้ใดเห็นธรรมนี้ผู้นั้นจะเห็นเรา เพราะเราทั้งหลายคือตถตา เราคือความเป็นเช่นนี้ คือความที่ไม่เป็นอะไรเลยอยู่แบบนี้ เป็นธาตุชีวิตที่ไม่ได้มีรูปร่าง ว่างเปล่าจากการปรุงแต่งใส บริสุทธิ์มากๆเพียวมากๆกลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับความว่างเปล่าใสๆที่อยู่ต่อหน้าเรานี้กลืนไปทั้งจักรวาลธาตุด้วย เราคือธาตุบริสุทธิ์นี้ นี่คือนิพพานธาตุ นี่คือ คำว่านิพพานเป็นวิหารธรรม มันคือความไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่มีการเข้าไม่มีการออก ไม่มีการพยายามสร้างหรือรักษามัน มันเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเวลา เนี่ยพระอาจารย์เป็นแบบนี้ตลอดเลย ไม่มีขนาดจิตใดที่มันไม่เป็นแบบนี้เลยมันเป็นอยู่ตลอดเลย ไม่ต้องรักษาไม่ต้องพยายามไม่ต้องอะไร มันไม่เกี่ยวกับอะไรเลย มันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดกับทุกสรรพสิ่งไปหมดเลย เนี่ยนี่คือลักษณะที่เรียกว่า วิหารธรรม คือความไม่ได้เป็นอะไรเลยบริสุทธิ์อยู่แบบนี้แหละ นะนี่คือคำตอบของคำถามเมื่อสักครู่ชัดไหมพวกเรา